อย่ามาแตะต้องหลาน
จัดการให้แม่
เอ้า อิงฟ้า อิงฟ้าลูก
พ่อ
อิงฟ้าลูกสาวพ่อคุณแม่หลานสาวกลับมาอีหลีมาหอดกันยังไงลูกก็โทรศัพท์มาบอกพ่อพ่อจะมาเพื่อไปรับลงสนามบินอิงฟ้า
อิงฟ้าก็อยากกลับมาสมัยยากับพ่อนี่แหละจ้ะพ่อ
โอ้ สะพาย
ดีใจที่สุดเลยล่ะ
ไปบอกลูกมึงก็ได้
สุดสวยอย่างนี้
อ้าว พวกเจ้าสี่คนมีมาลุ่มทำลายลูกสาวของเราฮะ
คุณหัวของเมีย แม่ขนาดน่ะตั้งใจจะไปตอนรับคุณชายสาวสุรินแต่มันตบหน้าแม่ขนาด
แม่นี่แม่ขา
คุณชายค่ะ ฉันรู้ฉันเห็นชัดเป็นพยานหลักฐานภายในสิ่งเลย
บอกความจริงมาให้ฉัน
น้องลานะคะจะไปตอนรับคุณหนูอิงฟ้าแบบนี้เลยนะคะคุณชายแต่ว่าคุณหนูอิงฟ้าเนี่ยใส่ชุดแม่
ปานนั่นสิ
แบบนี้นะคะคุณชายดูสิคะดูสิคะคุณชาย
คนหมดไหนอีก
ปากค่ะปาก
โอ้ ปากเป็นยัง
โปลงเลยค่ะ คุณหนูอิงฟ้าบอก
ลงปากเนี่ยกูโปคืออย่างแม่ก็เบิ่งดูหน่อยกูนะ
อุ้ยแต่ละตนแท้ มันคือหีหมูขึ้นแท้
มันคือมันคือ แม่ขาใจเย็นๆเรื่องอีกฝ่ายเดี๋ยวพี่ก็ไปจัดการเอง ตากะตา ตาใจเย็นๆ เนี่ย เห็นคนตีกันเนี่ยก็บอกหามึง
ซุ่มหนีหมูคืนนะ ซุ่มคุณนายไม่หนีคุณหนูก่อนเลย
มึงมาต้องบอกเลย อีกฝ่า ลูกเรานิสัยแบบนี้มันนิสัยกันนะ นิสัยก้าวเล่าแบบนี้พ่อน่ะบ่เคยบอกบ่เคยสอน ถ้าจะรู้เรื่องแม่ของเจ้าน่ะฟังให้ดีนะอีฟ้า แม่ของเจ้าน่ะเป็นแม่ที่บ่ดี เป็นแม่ที่เลว พ่อถึงบ่อยากให้เจ้า เอา
พ่อแม่เด็กหน่อยเสียเขาพ่อคอยอยู่นี่ คุณชาย
หยัง
ลูกเต้าเขากลับมาจากเมืองนอกเมืองนาแล้วมาตอบบุญแทนคุณพ่อแม่เป็นจะมาลงไม้ลงมือกับลูกแบบนี้
ไปตัว
มันจะเป็นลักษณะแบบนี้หมาตัวเดียวกับไปอยู่น้ำเด้อ
มาตบอะไรคือเสียวแท้ มึงมาอยู่ บ่อยู่กันหนีจากเฮือนกูเดี๋ยวนี้เลย พาลูกไปพร้อมไป
ผู้ชายอะไรอย่างนี้
เออไป
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยห้าตัวผมมีมุ้งให้ลูกกินให้ มีไปให้หลานนั่นนะ
โอ้ย
บักนี่ก็หาแนวมาเรียน
โอ้ ย เดี๋ยว ลูกนี่แม่สงสัยหิวนมเถอะขอไปมันก่อน
โอ้ย มึงหนีแม่หนีแม่กูลูกมึงบอกมึงเอาลูกบอกมึงเด้
เดี๋ยว
ไม่ยังไป
จุกนมของบอย
แม่ ลูกเห็นแบบนี้บ่ดีเด้ลูกแม่มาติดตามอิงฟ้าไปเดี๋ยวด่วนแม่เป็นห่วงเหลือเกินลูก
เทพ พวกเจ้าฮู้บ่ว่าอิงฟ้าสิไปไสเทพ
เห็นคุณบอกว่าสิไปพระธาตุ
เชิงชุมครับ
โอ้ยพระธาตุพนมพ่อ
อุ้ยก่อนจะถึงพระธาตุพนมต้องถึงพระธาตุเชิงชุมก่อนมึงเชื่อกู
เทพเอ้ย อิงฟ้าสิไปไสก็แล้วแต่ไปติดตามอิงฟ้ากลับมาให้ได้ถ้าติดตามกลับมาได้เก็บกลับไปกูนั่นเด็ดขาดไป
ครับ
วินเมธ
ครับ
ไปส่งข่าวเพชรแท้แล้วไปแล้ว
ต้องข่าวเพชรแท้คุณเพชรแท้